พร้อมครับ
เอออันนี้นี่หมู่หมู่อะไรนะเขาเรียกอะไรครับแถวอะไร อ๋อหมู่สิบสองชุมชนริมคลองทุกท่านนะครับวันนี้ผมผมมาในนามเอ่อนิสิตมหาลัยเกษตรศาสตร์คณะเกษตรที่ที่ศิษย์เก่าฮะศิษย์เก่านะครับศิษย์เก่านะที่ที่น้ำท่วมอยู่ตอนนี้เพิ่งแห้งไปเหมือนกันนะครับเราเลยรวบรวมในกลุ่มพวกศิษย์เก่าที่ที่เพื่อนๆที่รู้จัก และก็ในกลุ่มกับ นักธุรกิจที่ทำธุรกิจด้วยกันที่รู้จักครับพวกเพื่อนฝูงด้วยกันนะครับบางบางคนที่ไม่ได้อยู่ในศิษย์เก่าเนี่ยมาช่วยเหลือกันคนละไม้คนละมือบางส่วนนะครับ ก็เลยรวบรวมเงินได้กันส่วนหนึ่งแล้วก็อยากจะมามา มามาแจกช่วยเหลือ
ช่วย
เพราะผู้ประสบภัยเพราะว่าจริงๆแล้วก็จะมี
ผู้ประสบภัย
พนักงานคนหนึ่งซึ่งเขาบอกว่าทางญาติพี่น้องเขาเนี่ย ที่เนี่ยเนี่ยค่อนข้างจะเดือดร้อนพอสมควร
คนไหนครับคนไหนแนะนำตัวหน่อย
นะครับ เอ่อ น้องน้องแก้วครับมาครับ นี่เขาบอกว่าเดือดร้อนนะครับเราเราเลยกะว่าเออจริงๆแล้วเนี่ยตัวเราพอมีกำลังบางส่วนช่วยได้เราก็จะช่วย วันนี้ นะครับวันนี้สิ่งที่เรานำมาก็จะมี
โชว์
เรืออยู่สองลำนะครับ เรืออยู่สองลำ
ถุงยังชีพ
นะครับนะมีมีเรือสองลำ เรือเรือเหล็กลำเขียวคันหนึ่งแล้วก็เรือในกลุ่มเป็นสังกะสีคันหนึ่งซึ่ง ซึ่งซึ่งเอ่อตัวน้องชายเป็นคนที่บริจาคเรือลำหนึ่งนะครับนะฮะน้องชายคุณคุณยงคุณเกรียงไกรครับผม
ครับ
ส่วนอีกลำหนึ่งเป็นของศิษย์ศิษย์เก่าที่ ที่ไม่ได้มานะครับอ่ะฮะเขาไม่ได้มาเขาคือช่วยให้บริจาคมาด้วย นะครับ และก็ใน ในของถุงยังชีพเนี่ย
ตัวอย่างอ่า
นะครับ
จะมีอะไรบ้างนะครับ
นะ
อ่าอ่า
นะ
อ่าอ่าอ่า
อันดับแรกถุงผ้านะครับ จากคุณติ๋วนะคุณจิรนันท์นะครับคุณถุงผ้านะครับตัวนี้นะครับ
ไม่เป็นไรค่ะไม่เป็นไรดีแล้ว
นะฮะ นะครับรักโลกนะครับเราได้ใช้ถุงพลาสติกน้อยลงนะครับตัวนี้สำหรับซื้อของได้ในนี้จะมี น้ำเปล่าขวด หนึ่งจุดห้า ลิตรให้หนึ่งขวด มีน้ำปลาให้หนึ่งขวดมีน้ำมันพืชให้หนึ่งขวด นะครับ แล้วก็มีกระดาษทิชชู่อีกสองม้วน มี บะหมี่สำเร็จรูปหกซองมีปลากระป๋องหกกระป๋อง มียากันยุงหนึ่งกล่องนะครับและ บางถุง อาจจะโชคดี มีกางเกงแก้วนะครับก็คือไว้สำหรับกันน้ำ
เป็นกางเกงค่ะ
นะครับกางเกงแก้วนะครับเพราะว่านะฮะ
มีตัวอย่างตัวอย่าง
นะครับกางเกงแก้วแบบนี้นะฮะ
ฮะ
นะครับตัวนี้นั่นกางเกงแก้วนะครับ และจะมีถุงดำไว้สำหรับใส่ขยะบางส่วนนะครับ แต่สิ่งสำคัญอย่างหนึ่งก็คือว่า อะไรนะ อ่ามีมีข้าวสารด้วยอีกห้ากิโลนะครับ
ข้าวสารน่าจะได้ทุกคน
ข้าวสาร นะครับนะข้าวสารอีกห้ากิโลนะครับอีกถุงหนึ่ง ครับแต่เรื่องหนึ่งก็คือตอนนี้เนี่ยเรามีผู้ที่ช่วยเหลือใจบุญเนี่ยเขาบริจาคในกลุ่มพวกยามาด้วย ผมอยากยาเนี่ยมันจะไม่ครบจำนวนคน นะครับสิ่งที่อยากขอความร่วมมือก็คือว่าบ้านไหนซึ่งอาจจะมีคนแก่หรือคนที่จำเป็นต้องใช้มันจะเป็นพาราเซตามอลนะครับ นะครับ เอ่อยาหม่องนะครับ แล้วก็ขี้ผึ้งทาเอ่อพวกกากเกลื่อนกากเกลื่อนนะฮะ นะครับ
น้ำกัดเท้าอะไรอย่างเงี้ย
อ่าแล้วก็พลาสเตอร์นะครับพลาสเตอร์นะครับตัวนี้นะฮะนะครับ
หน้ากาก
อ่ามีหน้ากากปิดปิดปิดจมูกด้วยนะครับตัวนี้ คืออยากจะให้คือเฉพาะบางบางคนที่ที่จำเป็นได้ใช้นะครับแล้วก็ไปแบ่งกันเอาเองตัวนี้นะครับ เนาะ
จริงๆมีอสมไหมหรือว่า อสมอยู่ มีค่ะ ให้อสมหรือว่าถามปรึกษาประธานว่ายังไง ยา ยา
ยาเดี๋ยวให้เดี๋ยวตรงนี้แจกดีกว่าเพราะมันก็มีอยู่แล้ว
อ๋อโอเค
ก็มีอยู่แล้ว
โอเคอ่ะ
อ่า
อ่ะเดี๋ยวท่าน
ใช่ใช่อ่ะ
ท่านอื่นจะกล่าวอะไร
นี่เจ้าของนมเจ้าของนมดูไม่อ่าอ่าประกาศหน่อยว่า
เอ่อ
ก็สำหรับครอบครัวที่มีเด็กก็คือจะมีตั้งแต่แรกเกิดถึงหนึ่งปีแล้วก็หกเดือนถึงสามขวบแล้วก็หนึ่งขวบขึ้นไปอย่างละนิดอย่างละหน่อยนะคะ
อ๋องั้นงั้นถ้าใครมีมีเด็กตัวเล็กก็แจ้งนะฮะก็
ตอนนี้เหลือพลาสติกใช่ไหมคะทานเป็น
ค่อนข้างจะพยายามให้ครบถ้วนนะครับ
คือ
นะฮะ
มันไม่สามารถแจกได้ทุกอย่างคราวนี้ว่าเลยเฉพาะที่ที่ทางนี้คงจะรู้กันอยู่แล้วนะครับผมเนาะ
เอ้ยนมนมเด็กนมเด็กอยู่ไหน
เออ โอเคไม่เป็นไรครับ
เอาเอามาเอามา
โอเคขอบคุณค่ะ
เดี๋ยวเดี๋ยวซ้อก่อนคอยแจกข้าวสาร
เดี๋ยวคนมารับของนะคะ